นี่ครับวิธีผสมปุ๋ย เหมือนวันแรก รอบแรกนะครับอันนี้รอบสองนะครับ อันนี้ก็อย่างละ อย่างละสองครับ นี่สองน้ำตาลหนึ่งนะครับ ยูเรีย ยูเรียสองน้ำตาลหนึ่ง ใส่เรื่อยๆนะครับ
Go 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 go.
เอากระมังทำอย่างนี้นะครับ
Go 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 go.
นี่ครับ อย่างละอันนี้สอง น้ำตาลหนึ่งนะครับ ยูเรียเยอะหน่อยก็ได้นะครับ นี่ ใส่เยอะหน่อยก็ได้นะครับ แต่ถ้ามันเยอะเกินมันก็ไม่ดีนะครับยูเรียถ้าใส่ยูเรียอย่างเดียวมันก็ไม่ดีนะ ถ้าน้ำตาลอย่างเดียวก็ไม่ดี มันต้องผสมกันครับ นี่สูตรสูตร สูตร แบบใหม่นะครับ สูตรนี้คือสูตรผมทำมาสิบปีแล้วนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วก็เอาใส่ในนี้เลยนะครับ อ๋อ อืม เอาเอาถ่ายให้ดู อืมถ่ายให้ถ่ายให้ เออถ่ายถ่ายเดี๋ยวน้อยนะอืมนี่นะ ที่ใส่ปุ๋ย นี่ครับ ผสมหมดแล้วนะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับใส่ ใส่เยอะๆเลย มันจะได้ไกลๆหน่อย ผมจะเน้นยูเรียเยอะหน่อยนะครับ น้ำตาลน้อยหน่อย น้ำตาลมันก็ โตลูกพ่อ นี่นะครับใส่ปุ๋ยนะครับ รอบสองนะครับเยอะอย่างนี้ แค่สองต้นนะครับ โยนอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับโยนไปเลย อย่าให้มันไกลเกินนะครับไกลเกินมันก็ไม่ดีใกล้เกินก็ตายนะครับ ประมาณ ประมาณนี้นะครับนิ้วมือผมนี่ครับ ความห่างจากต้นแล้วก็ปุ๋ยนะครับ นี่ครับวิธีใส่ปุ๋ยนะครับ รอบสอง ระยะประมาณคืบหนึ่งนะครับ ประมาณนิ้วนี้ครับ กำละสองต้นครับ กำเยอะหน่อยนะครับ รอบสองใส่เยอะหน่อยกำละสองต้นอันนี้ ค่าหญ้าหมดแล้วนะครับ รอบกองตายแล้วแต่เหลือ ตรงกลางครับ ตรงกลางนี้ใช้ยาไอ้ ไกลโฟเซตกับ อิน อาตาซิน ใช้สูตรเหมือนเดิมครับยูเรีย สี่ศูนย์ สี่กระสอบ น้ำตาลยี่สิบเอ็ด สามกระสอบ
สองหก
กะว่าจะหมด ทดลองดูก่อนว่าหมดไม่หมด นี่ครับใส่ปุ๋ยบนรถเลย รอบต้นนี้ใช้เกลือกับ ปุ๋ยน้ำตาลนะครับ ฆ่านะครับดูหญ้าตายหมด แต่ตรงกลางนี่ใช้ไกลโฟเซตกับอินเอออะตาซินครับ วันนี้มาใส่ปุ๋ยนะครับ ฆ่าหญ้าหมดละ อันนี้คือการ ใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับ อันนี้คือเมียใส่นะครับ ผสมเหมือนกัน อันนี้คือ อีกด้านนะครับ กำละสองต้น คนไหนดูช่วยกดไลค์กดแชร์และช่วยกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับ นี้หลังจากเราพ่นยาหมดนะครับ ประมาณยี่สิบวันนะหรือว่าสิบห้าวันนะครับฟักทองนี้ หลังจากที่เรา พ่นยาเสร็จก็
กำละสองต้น
ใส่ได้เลย รอบสองให้ใส่เยอะๆนะครับ ถ้าเยอะๆยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ รอบสองเนี่ย
อีกฝั่งหนึ่งครับ อันนี้
แต่รอบหนึ่งก็ใส่
อันนี้ทางทองเจ็ด
น้อยหน่อยนะครับรอบสามก็สามต้น กำละสามต้น
นี่ครับ ใส่ปุ๋ยหมด ปุ๋ยยูเรีย เหลือหนึ่งกระสอบกับ ครึ่งหนึ่งครับ น้ำตาลเหลือสองกระสอบนะครับ น้ำตาลผมใช้ไปหนึ่งกระสอบ ครึ่งนะครับ ว่าผมมีครึ่งหนึ่งครับแต่สองกระสอบผมยังไม่ได้แกะนะครับ แล้วก็ยูเรียผมใช้ไป สองกระสอบครึ่งนะครับ ที่ใช้ไปหมดนะครับ น้ำตาล หนึ่งกระสอบครึ่งแล้วก็ยูเรีย สองกระสอบครึ่งครับ รอบสองนะครับ นี่ผมเอาถังมาฉีดยาด้วยนะครับ เพราะว่ามันยังไม่หมดนะครับเหลือนิดเดียว เครื่องเอามาสูบ น้ำขึ้นถังนี่นะครับ เป็นที่ดอยไม่มีน้ำนะครับ ต้องขนน้ำมาทำ นี่ข้าวโพด ฝั่งนี้เป็นข้าวโพดนะครับ ดอยสูงเหมือนกันนะครับ นี่ทางนี้เป็นป่านะครับ ป่าข้าวโพดอันนี้ของเขานะครับ อันนี้ก็เป็นป่า ป่าบ้านแม่กระทิงนะครับอำเภอ จังหวัดแพร่นะครับ อันนี้อยู่ไผ่ตนนะครับ ไผ่ตนครับปังเยาครับ นี่